สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับพามาเบิงบั้งไฟแสนสิรินะครับผมตอนนี้ลุงหลอด FC อยู่บ้านภูถ้ำพระนะครับผม นี่ครับ FC ลุงหลอดนะครับผมแสนสิรินะครับผมไฟล่าสุดหวานเจี๊ยบแม่นวะ
เรียนในปี
ได้สี่ร้อยมั้งสี่ร้อยเลย อยู่บ้านอยู่บ้านเราน้อยนั่น
แต่ละน้อยไป
อ๋อบ่บ่อยู่บ้านน้ำอ้อมเอออยู่บ้านน้ำอ้อม
สี่ร้อยสิบห้า
สี่ร้อยสิบห้านะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับราคา baby มากๆเลยครับมื้อนั้นแสนสิรินะครับผม
อืม มันเท่าเขาลองทุนมากเลย
มีทางต่ำเอาเนาะ <laughs> ราคามันราคางามครับจุดคิวต้นๆนะครับผมโอ้โหที่รีสี่ร้อยนะครับผม
เราจะเย็บสร้างร่องเบิ่งโหลดผมบ่ตัว อืม บางหนึ่ง หันยานบ่เชื่อ หันมันบ่ลงบ่รู้เด้ แม่นบ่ครับ
ครับผมนี่นะครับผม
ลง
แสนสิริ ปรึกษากันอยู่แม่นบ่ครับโอ้นะครับลุงหลอดก็มาแอบฟังให้ FC แอบฟังในน้ำครับ เป็นข้อมูลเพื่อ
บานในเมื่อ
อันนั้นครับ
อย่าง ในเมื่อมันบ่มี กำลังแข็งมันก็ขาดเม็ดใหญ่
ครับ ทีมงานแสนสิริครับผมวันนี้มาเหลือแต่หมานแม่นบ่
ทีรีครับ
เออที่ลี่ครับนะครับผม นะครับมือนั้นก็ชื่นมื่นกันไปแล้วนะครับสี่ร้อยสิบห้านะครับผม อยู่บ้านน้ำอ้อมนะครับผม ของดีราคาถูกพร้อมนะครับผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับมือนั้น มือนี้ก็ ประกอบการพิจารณาเอานะครับผม ลุงหลอดบ่ได้ให้เป็นที่เด็ดนะครับ เดี๋ยวมันราคาสูงเนาะ <laughs> เออผู้ใดมากก็ไปร้อยไล่เอาครับผมมือนี้มันลำบากนะครับ อาจจะบ่ให้ที่เด็ดเพิ่นก็ว่าสิบ่ติดตามครับก็ให้นะครับให้คือเก่าแหละครับ <laughs> แต่ว่าให้ไปเบิ่งข้อมูลกับอาจารย์ช่างเพิ่นเอานะครับผม
อย่าไปตกใจ มันอยู่ที่ใจเฮา เข้าบัง ผมคิดว่ามันเออ
ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับผม เมื่อนี้ได้คิวเท่าไหร่ครับ
คิวหนึ่งครับ
คิวแรกเลยบ่ อ้าวแสนสิริของเฮานะครับคิวแรกนะครับผมหน้าที่ระทึกใจอีกบ่โดนบ่นานครับสิได้พบได้พ้อครับแสนสิริคิวแรกนะครับผมเดี๋ยวลุงหลอดสิทายให้เบิ่งเลยนะครับว่าแสนสิริบังนี้สิเป็นจังใดครับ ทีมงานเพิ่นบอกว่าเหลือแต่หมานนะครับผม
แต่หมานเลยครับ
นะครับ ผู้ใดมักแสนสิริก็ด้วยแรงศรัทธานะครับผม สู่เต็มร้อยนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับแสนสิริขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ